ปลายังวะมัน นี่ปลาคอครับผม โอ้โห ปลา กัดที่แรกบ่ถือครับ อืมอยู่ครับ นี่ แต้มแรกสวยงามครับ เป็นเขียดยางสีส้มครับสุดยอดครับผม อืมอยู่ครับ อืมอยู่ครับ บอกแล้วมีตัวตาม สวัสดีครับผม น้าส่วยสายลุย and fishing ครับผม <coughs> พามาออกไม้ที่ปะคอคือเก่าครับนี่ครับไม้เก่าน้ำขึ้นลายครับ <laughs> แต่ว่ามันเป็น เป็นไม้น้ำเก่าแล้วครับน้ำขึ้นได้อาทิตย์กว่าๆแล้ว ปลามันอาจจะขึ้นมาแล้วครับ โอ้ทางลงไม้ก็หกครับ ไปครับลุยกันดีกว่า อืมอยู่ครับนี่ อยู่ในช่องน้ำอ้าวหลุด โอ้ยเนาะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ อืมอยู่ครับ นี โอ้ไล่กัดสวยๆอ้วนอ้วน อ้วนตับนะครับแต่ เฮ้ย เฮ้ย gripper ดีกว่าครับ มือสิเป็นแผลไป นี่ครับแต้มแรกสวยงามครับ เป็นเขียดยางสีส้มครับสุดยอดครับผม อืมอยู่ครับ ไล่กัดสองสามเที่ยปัวปัว นี่ gripper ก่อนครับยืนอยู่ในน้ำ นี่ครับผมตัวงามๆครับตัวนี้ก็ดี เต็มปากเต็มคำดีครับ ตามลงมาจากกอหญ้าสุดยอดครับผม มีตัวตามเพื่อน อยู่ครับ บอกแล้วมีตัวตาม เห็นแล้วเห็นตัวตามตีไม้แรกเห็นตัวตามมาครับ ตีซ้ำอีกบ่พลาดครับผม นี่ครับสุดยอดครับผม อยู่ครับ ไม้เดียวครับ ไม้เดียวรู้เรื่องครับผม โอ้ใส่งามอยู่ นี่ครับผม เข้าเล่มเดียวครับแต่ว่าเอาอยู่ครับ ไม้เดียวรู้เรื่องเลยครับผม สุดยอดครับ กัดข้างหน้านี่เลยครับ กัดไกลๆนี่นะ ปลายังมาวันนี้ นี่ปลาคอครับผม โอ้โห ปลากัดที่แรกบ่ถือครับ ห้างตีซ้ำไม่สองกัดเรียบร้อยครับผมนี่ นึกว่าปลาสูตรที่ไหนได้ มันคือปลาช่อนครับใส่งามพร้อม นี่เป็นมะขามสีขาวครับกบยางไทยภู สุดยอดครับผม ตรงทางครับทางรถ น้ำท่วมครับ อืมมาแล้วครับโอ้ไอ้ป๊อก นี่ครับผม <laughs> ไอ้ป๊อกครับผมแต้ม เก็บครับผมไปเฮ็ดเหยื่อเหยื่อเบ็ดปลาโดครับ โอเค อืมอยู่ครับ <laughs> แล้วมีตัว ไม้นี้ผม เคยเจอแล้วครับไม้ นี่ครับผม <laughs> มาอีกแต้มแล้วครับ สุดยอดครับผม อืม กัดอีกแล้วครับโอ้โหใส่สวยแต้ม โอ้โหปลาลายขนาดครับ ใส่น้ำครับแต้มขึ้นฟังก่อน อืม มาแล้วครับผม โอ้โหเต็มคอเลยครับ ใสสวยแต้มนี้ใสสวย นี่ครับผม สุดยอดครับตัวนี้ กัดแน่นมากตัวเนาะ จำเลยครับ เพื่อนๆสิได้เวลา อำลาพาจากกันแล้วครับผม เที่ยงแล้วครับแดดแห้งแล้ว ไม้ก็หายากครับ สิได้เมื่อกันซ้ำนี้แล้วครับผมสรุปแต้มก็ได้เจ็ดแต้มแปดแต้มครับได้แปดแต้ม ปอกปอกสองแต้ม <laughs> ก็ถือว่ายังมีผลงานนะครับผม ไปแล้วครับผมเวลากันซ้ำนี้แล้วครับสวัสดีครับ